ภายนอกไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดอยู่ภายใน การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเกิดขึ้นจากจิตสำนึก การตระหนักรู้ การโฟกัสของคุณเอง เมื่อคุณรับเอาจิตสำนึกที่แตกต่างออกไป คุณจะใช้ชีวิตและสัมผัสกับสิ่งนั้น ประสบการณ์ของคุณในโลกนี้ เป็นสิ่งชั่วคราว การผจญภัย เกมอย่างแท้จริง ในที่สุดเมื่อคุณตัดสินใจ ที่จะรักษาการรับรู้ของคุณ ในทุกสิ่งที่ดี และถอนความสนใจทันที จากสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะได้เรียนรู้ที่จะรักษาสถานะของความสุขนั้นบ่อยขึ้น สถานะของความชื่นชมยินดี ความสบายใจ ความชัดเจน บ่อยขึ้นด้วยซ้ำ ทั้งหมดอยู่ในอำนาจ ความสามารถของคุณ ที่จะทำได้ คุณเป็นเจ้านายที่นี่ อย่าให้อะไรมาทำลายความสงบสุขภายในของคุณ อย่ายอมให้สิ่งใดมาขโมยความสุขของคุณไป โดยไม่ให้ความสนใจมันอีกต่อไป โดยหันไปหาสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากกว่า นั่นเป็นภาพสะท้อนของตัวตนที่แท้จริงของคุณ นั่นเป็นข้อพิสูจน์มากกว่าว่า คุณรักและสนับสนุนคุณเองมากเพียงใด คุณต้องมองหาสิ่งเหล่านี้ พวกเขาจะไม่ปรากฏตัวในมุมมองของคุณ จนกว่าคุณจะดูที่นั่น คุณต้องใช้ความพยายามเล็กน้อย ในการดึงความสนใจของคุณ เปลี่ยนการรับรู้ที่ใส่ใจ จากเรื่องหนึ่งไปยังอีกเรื่องหนึ่ง และคุณจะเชี่ยวชาญในการทำสิ่งนั้น ดังนั้นอย่าสนใจปัญหา จับตาดูสิ่งที่คุณสามารถชื่นชม ยินดี สรรเสริญ รัก รับด้วยรอยยิ้มกว้างบนใบหน้าของคุณ